ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ ROV ทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมดอง ไอ ดี นี้ไว้นะครับ ไอ ดี Nokgods ของผมนะ ไว้ประมาณ ยี่สิบ วันด้วยกันนะครับผมเราก็จะขึ้นนี่ครับ ใบโพดำครับ <laughs> แต่เป็นสีแดงนะอ่านะครับ เป็นรูปโพดำแต่เป็นดอกสีแดงนะเออนะครับ ไม่ใช่โพแดงนะ โพแดงต้องเป็นรูปหัวใจนะครับผมก็ กลับมา ให้ล็อกอินอีก เจ็ด วันนะครับ เพื่อที่จะรับไอริไปนะครับผมซึ่งก็เป็นไอริที่มีอยู่แล้วนะ ในคลิปวิดีโอที่เคยทำให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ก็เลยได้เพชรไปแค่ สี่สิบเก้า เพชรนะครับผม <laughs> ส่วนสำหรับกล่อง Legend นะครับผมก็สะสมอีก สี่ วันนะครับ ก็จะได้กล่อง Legend มานะครับ อีกใบหนึ่งนะอ่าทั้งที่ผมมีอยู่แล้ว สอง ใบนะครับผมเอาละครับ ภารกิจผู้โชคดีครับรอบนี้ กลับมาก็จะได้นี่นะครับโอเมก้าครับโมเลนแล้วก็ซิปครับ แต่ผมคงจะเลือกโมเลนนะครับผมอ่านะครับ โมเลนนะอ่าเนาะส่วนอันอื่นครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ แต่ที่เด็ดมันอยู่ตรงที่ มีการลดราคาฮีโร่ครับ ตรงนี้ครับไปที่ ร้านค้านะครับผมแล้วก็ไปที่ฮีโร่เลยนะครับ มี Omen ครับอ่านะครับ Omen ลดราคาครึ่งหนึ่งนะ อ่าแล้วก็มี The Flash นะครับอุ้ย The Flash ลดเยอะเหมือนกันนะครับอือหือเป็นหมื่นครับ แล้วก็มีลุคครับ อ้าวรุกครับลดเหลือ หมื่นสี่พัน เองครับ รวมถึง amily ด้วยนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะต้องซื้อก่อนนะ ซื้อก่อนดีกว่า เพราะว่าผมมีเงินอยู่ตอนนี้ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับอ่า สี่หมื่นเจ็ดพัน กับอีก สาม เหรียญนะครับ ก็จะขออนุญาตใช้ตัวที่เคยเล่นประจำแล้วกันนะ ใน ไอ ดี หลักนะครับผมก็ เป็น amily นะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อเลยนะอ่าราคาถูกมากครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสอง ซื้อด้วยเหรียญเรียบร้อยครับ ได้ฮีโร่ใหม่แล้วนะครับผมอีกหนึ่งตัวครับเป็น amily นะครับ ขออนุญาตอวดครับ นี่เป็นตัวที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ ส่วนตัวเก่าๆจะทยอยลงให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมตอนนี้พอจะมีเวลาบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมแล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับ โปเกมอนและ ROV นะครับณเวลานี้เนาะอ้าวนะครับ amily นะครับฮีโร่ที่ตัวที่ สามสิบเจ็ด นะครับไปต่อครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะใช้นะ ผมว่าควรจะซื้อรุกไว้ไหม แต่ว่า The Flash ก็ มาน้อยเหมือนกันนะผมว่านะครับ งั้นผมเลือก The Flash ดีกว่านะ เล่นไม่เป็นนะครับ แต่ว่าซื้อไว้ก่อนครับ เพราะราคามันแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญเองนะครับ เรายังมีเหรียญเหลืออีกเยอะครับ เป็น The Flash แล้วกันครับนี่ครับ โอ้โห อย่างเท่ครับ ขออนุญาตดูครับ เป็นตัวที่ สามสิบแปด นะครับผมฮีโร่ใน ROV ของผมนะครับผม แล้วก็ไปต่อครับ เหลือเงินอีกแค่ หนึ่งหมื่นห้าพั สามร้อยสามสิบเก้า ครับ มี สอง ตัวให้เลือกครับ Omen ไว้ offlane หรือว่าจะเป็นลูกที่เป็น carry ดีนะ ทั้งสองตัวผมก็เล่นไม่เป็นนะครับผม <laughs> ก็ขออนุญาตเป็น ราคาเท่ากันด้วยนะครับ สองหมื่นสามพัน ไปเปียกๆนะ ขออนุญาตเป็นโม Omen ละกันนะ เพราะว่า Omen นะ ไม่ค่อยน่าจะจับไว้เล่นง่ายกว่าลูกนะครับ ผมไม่ค่อยถนัด carry นะครับผม ถ้าจะให้ off พอได้อยู่ซื้อ Omen นะครับอ่าซื้อ Omen ละกันนะครับผม เป็นตัวที่ สามสิบเก้า ครับฮีโร่ใน ไอ ดี Nokgods นะครับ เป็น ไอ ดี รองนะครับผมนี่ครับ เขาบอกว่าพบกับ สามสิบเก้า ฮีโร่ของฉันมาเล่นกันเถอะนะจ๊ะ <laughs> ไปต่อครับ ก็เหลืออีกอุ้ยลูกนี่ไม่แน่ใจว่าผมจะซื้อทันหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่น่าจะทันนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็น่าจะหมดแล้วนะ หมดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นแพ็คต้อนรับกลับนะครับผม ต้อนรับกลับก็จะมีเนี่ยนะครับเจ้าดอกจันโพแดงสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับ มุมขวามุมซ้ายด้านบนนะครับ ต้อนรับกลับนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำประมาณนึงเลยนะครับ แล้วก็ น่าจะนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีสามฮีโร่มาใหม่นะครับ ในแพ็คต้อนรับกลับนะครับผมมีเพื่อนชวนเข้ามาเล่นแล้วครับแต่ขออนุญาตไปเล่นอุ้ยคอนคูลเลอร์ชวนมาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม